คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าทางด้านของป๊ายปายโอริโอ้ค่ะเตรียมตัวที่จะลงสนามแข่งครั้งแรกในชีวิตเธอบอกว่าตอนนี้เนี่ยความพร้อมเต็มร้อยค่ะต้องบอกว่าเธอคนนี้เป็นศิลปินมากความสามารถแล้วก็มีแฟนคลับล้นหลามจริงๆค่ะสำหรับป๊ายปายโอริโอ้นะคะหรือว่าปายฉัตรนภาที่ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งคุณผู้ชมค่ะเดินตามความฝันเพราะเธอเนี่ยมีการลงสนามเป็นนักแข่งรถครั้งแรกในชีวิตค่ะต้องบอกว่าชีวิตล่าสุดของป๊ายปายโอริโอ้นะคะเธอออกมาเปิดเผยความรู้สึกแล้วก็การเตรียมตัวที่จะลงแข่งสนามแรกในครั้งนี้บอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนชอบในเรื่องของความเร็วแล้วก็ครั้งแรกเลยที่โตโยต้าติดต่อไปก็ตอบตกลงแบบยังไม่ได้คิดอะไรเลยโอกาสมันมาแล้วเราก็อยากจะสานฝันอันนี้เป็นอีกหนึ่งความฝันที่อยากจะลงแข่งในสนามซึ่งเธอเองก็พร้อมที่จะลงแข่งแต่ว่าต้องทำการบ้านเยอะๆเธอก็บอกแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการดูคลิปเก่าๆของพี่ๆหรือว่าการออกกำลังกายหรือรวมไปถึงการฝึกซ้อมเล่นกำลังแขนกับการหมุนพวงมาลัยนะคะเพราะว่าเธอบอกว่าเธอยังไม่เคยลงสนามจริงๆเพราะว่าสนามจริงเนี่ยน่าจะเกร็งแขนซะส่วนมากเลยก็น่าจะต้องออกกำลังแขนเยอะๆนะคะก็ขอให้พี่ๆเนี่ยมั่นใจได้เลยทุกอย่างปลอดภัยแต่ก็มีผู้เชี่ยวชาญมาฝึกสอนนะคะสัญญาว่าจะเอาถ้วยมาฝากทุกคนซึ่งจะลงแข่งน่าจะเริ่มสักประมาณเดือนกรกฎาคมสนามแรกน่าจะที่บางแสนต้องฝึกซ้อมอย่างหนักเลยความพร้อมเต็มร้อยครับใจก็เกินร้อยก็เรียกได้ว่าแฟนด้อมทั้งหลายนะคะคือรอชมรอให้กำลังใจเธอกันได้เลยแหละค่ะ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ